สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาในเกม ARBS นะฮะในวันนี้ดิเราจะมาทำการเล่นตัวละครรถไฟผีสิงสุดโหดชูชูเชา ไอ้นี่มันใช่ชูชูเชาหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมหน้าตามันไม่ใช่ชูชูเชาแต่ตัวมันเป็นชูชูเชาวะเนี่ยนะครับนะ เอาละดูกันนะครับว่ารถไฟผีสิงตัวนี้นะครับนะมันจะเก่งและโหดขนาดไหนนะฮะโอ้โหมันขายมุมเหมือนชูชูเชาทำไมมันไม่เหมือนชูชูเชาวะเนี่ยมันเอาหน้าใครมาแปะวะเนี่ยนะฮะอ่ะโอเคมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าสู้กับกองทัพนักรบโบราณจะเป็นยังไงเอาล่ะพวกเราลุยโยนหอกใส่มันเลยโยนโอ้โหปักเข้าตัวมาแล้วนะครับนะเอาเลยเว้ย โอ้โหมันหมุนได้ด้วยนะครับนะอุ้ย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 ระวังด้วยปีศาจตัวนี้ ถ้าเราชนะมันไม่ได้มันจะไปกินลูกหลานของพวกเรา จัดการมันโอ้โหมาปิวเลยนะครับนะโคตรโหดเอาละพวกเราตั้งรับให้ดีโอ้โหชิบหายแล้วมันจะฆ่าฉันช่วยด้วยตายใส่โง่ โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะ ยังไม่ตายเว้ยจะมาโอ้โห สู้มันสู้มันโอ้โหเลือดลดนิดเดียวเองชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โหพวกเราไล่ฆ่ามันแล้ว เราคือนักรบชุดสุดท้ายถ้ามันผ่านเราไปได้ลูกหลานเราก็โดนกินโอ้พวกเราเล่นหนีแล้วไอ้นี่มันโหดเกินไป นี่เนี่ยยิงกลับหลัง โอ้โหตายตายตายโอ้โหยังเหลือฉันเว้ยไอ้โง่ถึงหอกฉันจะหมดแล้วแต่ฉันก็ยังมีโล่กับดาบเพื่อสู้กับความอยุติธรรม ตาย เรียบร้อยนะครับโอ้โหดูม้านะครับโอ้โหกระเด็นมาถึงนี่เลยนะครับ เอาละครับต่อมาเจอกับทีเล็กนะครับนะโอ้แกคิดว่าฉันเป็นใครฉันเก่งที่สุดในเกมนี้นะเว้ยไม่ใช่ละมึงมั่วแล้วนะครับนะโอ้ฉันพูดเองงั้นละโอ้มันตบหน้าฉันแกบังอาจตบหน้าฉันนี่งับหัวมันเลยหัวแกมันก็แซ่บดีเหมือนกันนะนี่งับมันงับหัวมันโอ้โหอะไรวะเนี่ย งับหัวมันโอ้โหหามุมจัดหัวมันไม่ได้ดิงับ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 โอ้ ตายทีเล็กกูตายแน่นอนนะครับนะน่าจะไม่สู้โอ้โหดูมันหมุนดิขาแม่งโคตรโหดเลยดูดิดูดิมีหมุนเวียโอ้โหตายตายกูตายนะครับมาโอ้ไอทีเล็กมึงไม่รอดแล้วแหละโอ้เป็นไปไม่ได้โอ้ฉันอัพเลือดมาเยอะขนาดนี้อ้อแม่งตายเลย อย่างนี้ก็ต้องเจอกับลูกศิษย์เทพเจ้าคอย แกมาเจอกับฉันในมาไอ้โง่มาเลยฉันจะต่อยแกนี่จับแกต่อยโอ้โห ช่วยด้วย ตกไปแล้วนะครับมาอะไรวะเนี่ย นะครับโอ้โหโคตรโหดเลย เอาล่ะพวกเราต่อมาหาวิธีจับเจ้าเชาแล้วโอ้โหเจ้าเชาเวอร์ชันนี้มันน่ากลัวมาก จับมันจับมันไอ้รถไฟขาแมงมุมตัวนี้นะครับนะโอ้โหยิงเข้าไปนะครับนะยังจับตัวมันไม่ได้เลยโอ้โหพวกเราชิบหายแล้วระวังขามันด้วยขามันแหลมมากมันจิ้มเราได้อย่างสบายโอ้โหดูหน้ามันสิหน้ามันน่ากลัวมากเลยนะครับนะโอ้โหพวกเราจับมันให้ได้ใช้สลิงยิงมันเร็วเกาะตัวมันไว้ ยิงแล้วทำไมไม่ยิงวะยิงได้แค่ครั้งเดียวหรือไงวะนะครับนะเอาเราพวกเราอย่าไปสนใจมันตายแล้วมันเสร็จพวกเราโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะ ดูดิ เรียบร้อย มันตายแล้วนะครับนะ มันต้องเจออะไรอย่างนี้อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงชนะนะครับนะเพราะว่าผมอัพเลือดให้มันดีกว่า ทั้งกลุ่มเลยนะครับถึงว่ามันชนะโอเคเอาเป็นแบบเลือดธรรมดานะครับนะต่อมาเจอกับฉลามสองคูฉลามเมกาโลดอนจะงาบแกะนี่เนี่ยโอ้โหเจอลิ้นเมกาโลดอนนี่เนี่ยพุ่งไปดิโอ้โหงับเข้าไปทั้งปากเอาแล้วเว้ยเมกาโลดอนหมุนหมุนควงสว่านควงสว่านแต่น่าจะไม่สู้ถ้าจะไม่สู้ไอชาลส์นะครับนะดูดิดูดิว้านี่ตายซะละมาดิว้างับหน้าแม่งเลยโอ้ฉันคือฉลามที่เก่งที่สุดในมหาสมุทรโอ้แต่ตอนนี้ฉันอยู่แอะพื้นดินนะครับจะไปเก่งที่สุดได้ยังไงล่ะ เอาล่ะต่อมาปลาหมึกยักษ์นะครับดึบกระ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 ดึบนี่ปลาหมึกจะกระดึบกระดึบ จะเอาหนวดล็อกคอมันกระดึบกระดึบแล้วเอาไปไหนละปลาหมึกกูโอ้ลอยไปนู่นปลาหมึกไม่ตกง่ายๆเพราะปลาหมึกว่ายน้ำได้ลอยได้นะครับนะปลาหมึกงัดงวงมันงัดหน้ามันงัดหน้างัดหน้ามันโอ้โหโอ้โหงัดมาก็โดนปัดทิ้งนะครับนะโอ้โหมันมี skill หมุนหน้าไอชาลส์นะครับนะ ชาวเวอร์ชั่น หน้าสัตว์ประหลาดหน้าคนนะครับนะ เอาละงั้นต้องเจอกับพวกเราคู่ปีศาจเผ่าปีศาจนะครับรุมมันดูดิโอ้ถ้าเราได้ไอ้หมอนี่มาเป็นพวกคงดีน่าดูเลยไอ้รถไฟขาแมงมุมเนี่ยโอ้แต่ก่อนที่จะมาเป็นพวกได้เราจะต้องฆ่ามันให้ได้ก่อนโอ้โหแต่น่าจะเป็นไปได้ยากแล้วว่ะเอาละเว้ยมีหัวหน้าสเกิร์ตสักอย่างนะครับโอ้ยมึงโยนใส่กูทำไมเนี่ยไอ้หลอดโง่นะครับนะเอาละเอาละจับมันให้ได้ถ้าเราจับปีศาจตัวนี้ได้เราจะเอามันเข้ามาเป็นพวกได้นี่โยนเข้าไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันหมุนนี่มันหมุนนี่ทุกตัวแป้งปิวตกไปหมดเลยนะครับมาเอาล่ะพวกเราจับมันให้ได้โอ้โหตอนนี้สเกิร์ตบอกแกมาเจอกับฉันอ๋อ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 นี่เจอพลังฉันหน่อยเป็นไงล่ะ แกคิดว่าแกเป็นปีศาจตัวเดียวที่น่ากลัวหรือยังไงนะครับมาจับมันพวกเรา ตายปิวกันไปหมดแล้วสเกิร์ตสู้กับมัน มันใกล้จะตายแล้ว ฉันจะจับตัวมันย่าตายซะเยี่ยฉันจะเอาแกมาเป็นพวกให้ได้เจ้ารถไฟขาแมงมุมอ้อโอ้โหขามันแข็งแรงมากว้าว เรียบร้อยนะครับตายนะครับตอนนี้หลอดเหลือแค่2ตัวสุดท้าย พวกเราอ้าว พวกเราปิวตกกันหมดแล้วนะครับนะตอนนี้เอายังเหลือเฮลฮาวนะครับหมานรกเอาตายตายไอ้นี่บอกชิบหายแล้วกูเหลือครึ่งตัวแต่กูก็ยังจะสู้ โอ้โหเรียบร้อยตายนะครับแล้วก็ไอ้นี่ตัวหนึ่ง ฉันน่ะ จะสู้กับมันให้ได้ชิบหายแล้วมันวิ่งมาชิบหายแล้วมันวิ่งมาเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย กูยังไม่อยากตายแต่กูไม่มีขากูอยากหนีเหมือนกันนะ อ่ะยังไงยังไง เอาล่ะฉันขอสู้จนตัวตาย เรียบร้อยตาย พวกเราอาสีมาสมาต้นตะลุมตืบมันนะครับนะเอาล่ะแก๊งพี่โตนะครับนะอาสีมาสมาต้นตะโอ้โหโอ้โหพวกเราจะให้แกมาเป็นหัวหน้าของพวกเราถ้าพวกเราชนะนายเอาล่ะนะครับนะถ้าพี่โตชนะจะจับไอ Choo Choo Charles นะครับเวอร์ชั่นหน้าคนนะครับนะมาเป็นพี่โตนะครับนะโอ้โหคิดได้ไงวะเนี่ยนะครับนะเอาล่ะพวกเราอาสีมาสมาต้นตะอาสีมาสมาต้นตะอีเนยมาคันตะอีเนยมาต้นตะ ไอ้นี่บอกร้องเพลงแล้วพวกมันมาแล้วโอ้พวกเราไอ้นี่มันโหดเกินไป ไอ้ขาแมงมุมรถอ้า โอ้ตายอย่ากินฉันเลยนะเว้ยอย่ามาสู้กันอย่านี่ทุบหน้า เอาละกระต่ายซะนี่ตั้งการแล้วก็ต่อย แกคิดว่าแกจับ แขนฉัน ตายไม่สู้อยู่ดีว่ะ ต่อมาลองมังกรพ่นไฟใส่หน้าดูดิจะเป็นยังไงนะครับพ่นไปพ่นไปโอ้ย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 มังกร ตายเลยเอ้าก็นึกว่ามังกรจะรอดบินหนีอะไรอย่างนี้แต่ที่จริงเข้าไปหาปากมันนะครับนะตะกี้มันงับแล้วก็เวียงออกเลยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ เอาละครับต่อมาเจ้าชาวต้องเจอกับซูเปอร์ฮีโร่โอ้ข้าคือโอคาแมนจาก DC เฮ้อข้าคือกัปตันอเมริกาที่มาจากมาเวล ส่วนฉันคือแบทแมนมาจาก DC เอาละนะครับนะสามตัวละครซูเปอร์ฮีโร่จากต่างค่ายร่วมมือกันเพื่อหยุดไอ้ชาวแบทแมนโยนดาวกระจายไปนี่เอาดิโอ้โหโอ้โหนี่ช่วยกันจับมันนี่นี่นี่เราจะจับมันได้แล้วอีกนิดเดียวจัดการมันอย่าอย่า นี่ถีบหน้ามันยิงเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยว่ะ โอ้ยตายนะครับนะไอ้ชาวโอ้พวกเราสุคือซูเปอร์ฮีโร่ก็แค่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่มีรูปร่างเหมือนรถไฟขาแมงมุมโอ้ยเรียบร้อยว่ะตายว่ะ เอาละครับซึ่งข่าวนี้นะครับ พวกแกฆ่าฉันฉันก็เอาลูกๆมาจัดการแกบ้าง ลุมฉันอย่างนั้นเหรอเอาล่ะนะครับพวกเราบอกพวกเราชิบหายแล้วซุปเปอร์ฮีโร่3คนจะไหวไหมเนี่ยเอาล่ะแต่ก็ลองดูเว้ยเอาล่ะนะครับเนาะโยนโล่ไปนี่นี่นี่เอาโอ้โหฉลามกินมันแบทแมนไม่แบทแมนตอนนี้บอกเฮ้ยฉันไหวนะฉันไหว ฉันไหวโอ้โหไม่ไหวแล้วชิบหายแล้วกูกำลังจะตายช่วยด้วยเงินก็ซื้อชีวิตกูไม่ได้แอะตายนะครับนะตอนนี้กัปตันอเมริกาบอกเฮ้ยมันเสร็จเราไปแล้วคนนึงตัวนึงเอาละเฮ้ยเราต้องร่วมมือกันด้วยที่เหลือมันมาแล้วมันกินแบทแมนไปแล้วชิบหายแล้วพวกเราโอ้โหนี่เอาฉลามกินเข้าไปโอ้โหสู้ยากว่ะตายไปแล้วหนึ่งเฮ้ยตอนนี้เหลืออีกโอ้โหเพียบเลยแม่งเอ้ยโอ้โหเอาละพวกเรานี่นี่โอ้โหสู้ว่ะแม่งสู้ว่ะโอ้เราจะสู้จนตัวตายเพื่อประชาชนและประเทศชาติโอ้โหอควาแมนครับนะกับกัปตันอเมริกาโอ้โหเรียบร้อยกัปตันอเมริกาตายอควาแมนแม่งตก มหาสมุทรไปนะครับนะโอ้ โห พวกมันเยอะมากนะฮะ พวกแกคิดว่าเรียกพวกมาอีกจะคิดว่าจะสู้ฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ซึ่งซูเปอร์ฮีโร่บอกพวกแกไม่น่าทำให้ฉันตกมหาสมุทรเลยเลือดฉันเลย กลับมาเป็นเหมือนเดิมฉันเลยฮิวตัวเองได้แล้วฉันก็เรียกพวกซูเปอร์ฮีโร่มาทั้งหมดนี้เอาละเว้ยมาครบแล้วนะครับมี Hulk Warrior ด้วยแล้วก็ Hulkbuster ด้วยนะครับนะเอาละมาดูกันลุยเอาละเว้ยผมบอกเลยว่าศึกนี้สู้ตายฉลามโอ้โหยิงยิงยิงจิ้ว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 โอ้โหผมบอกเลยว่าศึกนี้นะครับนะซูเปอร์ฮีโร่ชนะชัวร์ เป็นไปไม่ได้หรอกบอกไว้เลยว่าพวกเราฆ่าแรกนะครับนะโอ้โหเอาละเว้ย Hulk Warrior โอ้โหสบายสบาย Hulkbuster ก็ฆ่าได้สบายด้วยนะครับนะเอาละพวกเราร่วมมือกันไอรอนแมนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจอเลเซอร์ตรงกลางนะครับตายตายตายโอ้โหตายตายตายโอ้โหนี่ลุมอนลุมอนโอ้โหฆ่ามันเรียบร้อยไม่มีใครตายสักคนยกเว้นสไปเดอร์แมนอ้าวจะไม่ตายเหมือนกันนี่หว่าโอ้โหรอดทุกตัวนะครับนะโคตรสุดนะฮะ ครับต่อมาเราซูเปอร์ฮีโร่นะครับนะได้เจอกับบอสของไอชูชูชาวแล้วนะครับนั่นก็คือ โอ้โหตัวโคตรใหญ่แถมยังมีปืนติดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับนะโอ้โหแล้วก็มีพ่นไฟอยู่ตรงหน้ามันด้วยตัวใหญ่อีกต่างหากโอ้ดูซิว่ามันจะโหดขนาดไหน เดี๋ยวแกก็ได้รู้ พวกเราสู้จนตัวตายนี่ครับมันโอ้เฮ้ยพลังไม่สามารถเข้ามันได้เลยหมายความว่าไงวะเนี่ย ข้าคือบอสยังไงล่ะเผาเผา โอ้โหไม่ฮักบัสเตอร์สู้มันไม่ได้เลยไงวะเนี่ยโอ้โหฉันสู้มันไม่ได้มันแข็งแกร่งเกินไปตัวนี้โอ้โห โอ้มีหัวเราะด้วยนะครับนะโคตรโหดเลือดลดขี้ประติ๋วนะครับนะโอ้โหหัวหน้ามันโหดมากนะครับนะใครจะสู้มันได้วะเนี่ยเอาละครับต่อมาเรียกมาทั้งหมดของตัวละคร mod นะครับเพราะว่าศึกนี้เป็นศึกของทุกคนถ้าชนะมันไม่ได้ก็ไม่มี mod ตัวละครไหนชนะมันได้แล้วนะครับนะสำหรับบอสชูชูชาวตัวนี้นะครับนะ เอาละเว้ยเอาละมาดูกันโอ้ยมาแล้วโอ้โหมี Siren Head ด้วย Siren Head บอกขอเปิดก่อนแล้วกันอ๋อโดนเผาตายให้หมดซะ ยิงมัน เราคือซูเปอร์ฮีโร่โอ้โหฮักบัสเตอร์โอ้โหตัวใหญ่อึดด้วยนะครับอึดที่สุดในเกมแล้วแต่ก็ยังตายนะครับตอนนี้ฮักบัสเตอร์กูตะกี้ฮักวอริเออร์ดีกว่าโอ้โหฉันโดนเผาโอ้โหโอ้โหหมุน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 โอ้โหมันทำอะไรของมันวะน่ะมันเผาฉันโอ้โหมันเผาโลหะฉันทะลุได้ไงวะเนี่ยโอ้โหฮักบัสเตอร์นะครับยืนสู้ให้ได้นะครับมาแต่รู้สึกว่านี่นี่ตายซะนี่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 ยิงมันยิงมันโอ้โหล่วงมา โอ้ย บอสของมันนะครับโหดมากนะครับนะ โคตรโหดเลยนะครับโหดเกินตายทั้งแก๊งเลยนะครับต่อตัวละครหมดเดี้ยง เอาละครับต่อมาเจ้าชูชูชาวนะครับนะโอ้โห ดูมันเป็นบอสใหญ่นะครับนะไม่มีใครล้มมันได้แล้วคราวนี้ผมจะลองเอาเครื่องกับดักนะครับเครื่องบดสุดโหดนะครับนะดึงมันเข้าไปในนี้แล้วก็บดมันเลยนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงเอาละลุ ยนะครับมาดึงเข้าไปแล้วมันจะดึงไม่เข้าด้วยชิบหายแล้วโอ้มันเดินเข้าไปอยู่แล้วไม่ต้องดึงมันแล้วนะครับนะเอาละเว้ยเอาละเว้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อโอ้โหมันเดินเข้าไปให้บดเลยว่าข้าไม่กลัวเครื่องบดของเจ้าหรอกไอ้โง่คอยโอ้ยนะครับมาเฮ้ยบดเข้าไปบดเข้าไปโอ้โหดูดิดูดิดูดิบดไม่เข้าด้วยนะครับมาดู ข้าจะเข้าไปข้างใน มันมีอะไรทำร้ายข้าได้ ข้าจะเข้าไปทำลายกล่องตัวนี้กล่องที่มันทำงานเครื่องจักร ตายซะก่อนนะครับ โอ้โหเข้าไปไม่ได้เลยเนี่ยเพราะตัวมันใหญ่เกินนะครับมันติดนะฮะ ตายซะงั้นเอาละครับต่อมานะครับเจ้าชายจะต้องเจอกับพวกเราคือหน่วยทหารรบแล้วก็มีนี่ไซบอร์หุ่นยนต์ยักษ์เพื่อหยุดยั้งมันด้วยเอาแหละนะครับนะตอนนี้ไปพวกเรายิงมันพุ่งไปแล้วนะครับโอ้โห ไม่เข้ามันเลยนะครับนะ ยิงฉันให้เข้าสิไอ้พวกโง่ โอ้โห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 มันพังแหลกเลยมันพัง robot เราแล้วจ๋าทุกคนยิงมันไม่เข้าด้วยนะครับประเด็นโอ้ชิบหายแล้วมันวิ่งเข้ามาหาฉันโอ้มันฆ่าแหลกแล้ว ข้าจะทำลายทุกอย่างทิ้ง โอ้เปิดแก๊สพิษใส่มันทำให้มันสลบถ้ายิงมันไม่เข้าแก๊สพิษอะไรว่าหอมดีนะเนี่ยมันน้ำหอมบ้านฉันที่บ้านฉันเอาไว้ใส่โรออนเลยโอ้อะไรวะเนี่ย ยาสลบของเราทำให้มันหอมหรือไงวะเนี่ยนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำอะไรฉันไม่ได้หรอกตายซะตายซะโอ้โหวอหนึ่งเลยวอสองพวกเราไม่ไหวแล้วตอนนี้กองกำลังทหารของพวกเรากำลังจะตายกันหมด น้ำหอมของเรานั้นเปรียบเทียบได้กับยาสลบของมันไม่ใช่ยาสลบของเราเปรียบเทียบได้เหมือนยาหอมของมันนะครับนะโอ้โหเอาแล้วเว้ย กินให้หมด โอ้โหเรียบร้อยนะครับเหล่ามนุษย์ก็ไม่สู้หรอกดูดิไอ้นี่บอกฉันขอสู้ฉันขอสู้ ไม่กินตับซะโดยดีไอ้หนุ่มโอ้ไม่นะไม่แกทำอะไรฉันกินตับแกยังไงล่ะ เรียบร้อยนะครับตายเอาละงั้นเจอกับตัวละครสร้างบ้างดูนะครับนะโอ้โหตัวละครสร้างแม่งหน้าตาดูดีกว่าไอ้นี่อีกนะครับนะ ชูชูชาวเวอร์ชันเวิร์กช็อปนะครับนะมาเจอกันจะเป็นยังไงเอาละลุยโอ้โหผมว่าไอตัวเวิร์กช็อปมันโกงอยู่แล้วนะครับมันปรับการโจมตีได้นะครับนะเอาละชูชูชาวนี้จะสู้ได้หรือเปล่าเฮ้ยจะ เอาละเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครั้งเดียวไม่ตายว่ะเอาละเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบแกคือชูชาวเวอร์ชันเวิร์กช็อปใช่ไหมฉันคือชูชูชาวเวอร์ชัน mod ถึงหน้าตาจะเฮียก็แกนี่โยนทิ้งอ่ะกูตายโอ้โห ทำเขาแท้ๆนะครับไอ้หมอนี่บอกฉันไม่เป็นไรหรอกแต่ฉันก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่น Choo Choo Charles นะครับนะเวอร์ชันหน้าตาที่ไม่เหมือนในเกมเลยนะฮะไม่รู้มันเอามาจากเป็นเวอร์ชั่นไหนนะคะนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะสุดท้ายเจอก็ซิล่าแล้วกัน
พวกเราจัดการเจ้าโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้พวกเราตายหมดแล้วเหลือแค่นี้โอ้โห
โอ้โหลำแสงมันโหดมาก ก็ซิล่าบอก ตายให้หมดซะ
โอ้พวกเราสู้มันไม่ได้วะนะครับนะ
เรียบร้อยตายหมดนะครับเจอก็ซิล่าครั้งเดียวบ๊ายบายจุ๊บๆสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ